ไหนคะ จับไว้ด้วย ไหน จับสิ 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 จับ <laughs> แสนดีนอนบนบันไดเลยเหรอ ฮะ แสนดีคะ นอนบนบันไดไปเลยเหรอ อ่ะ นอนบนบันไดได้ นอนไปเลย นอนได้ค่ะ ให้นอน นอนไหม นอนไหม นอนเล่นตรงนี้ไหมอ่ะ ให้นอนตรงนี้เลย ให้นอนแล้วก็ดูนก โอเคไหม นอนเลย ได้ ได้ แล้วแต่แสนดี พึบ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  สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ น่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณสวัสดีพี่นินะคะ ขอบคุณพี่เนย ขอบคุณแมว แมวส้มหรือเปล่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหัวใจฝั่งขวามือด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณน้อย คุณน้อย คุณน้อย คุณเทกี้ อ่ะ อ่ะ ต่อไป เปิดได้ไหม โอ้โห สีม่วงนะ สีม่วงนะ อยากให้เห็นท่าแสนดีอ่านหนังสือมากเลย ดูท่าแสนดีอ่านหนังสือนะทุกคน แสนดีอ่านหนังสือท่ายากมากเลยค่ะ นั่งอยู่บนบันได เป็นไง ท่ายากไหม สวัสดีพี่หมูตุ๋นค่ะ ชื่อน่ารักจังเลยค่ะพี่หมูตุ๋น อืม ผีเสื้อ ผีเสื้อสีม่วง ผีเสื้อสีม่วง มันนุ่มมากๆเลย นุ่มไหม ผีเสื้อสีม่วง นุ่มมากๆเลย สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณใจส้มด้วยนะคะ แสนดีอ่านหนังสือท่ายากค่ะ นี่เป็นไงล่ะท่ายากไหม ผีเสื้อ สวย สวย อ่ะต่อไปต่อไป แดงไปแล้ว เอาเขียวไหม เอากบไหม เอ้ยอ่ะกบไหม นกนกนก อืม มีกบด้วยนะ เอากบไหม อ๋อนี่ปลานี่ ปลา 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 สวัสดีพี่ๆหนึ่งพันคนค่ะทุกคน ไปไม่กลับมาเลยบางกลวย ไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา เอ๊ะอ๋อแม่ร้องเพลง คง แนงนายเมืองนนท์สินะ อ๋อโอ้โอ้ยังไงยังไงยังไง ยังไงคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึง <laughs> ช่วยเหลือแสนดีกัน ช่วยเหลือแสนดีกัน เก่งมากเก่งมากกอดกอด เก่งค่ะ พี่หมีเนย พี่หมีเนย อยากให้เกิดน้องอีกอยากให้เกิดน้อง อีกได้มีพี่น้องอยากให้เกิดหมายถึงอยากให้มีลูกใช่ไหม อยากให้กำเนิด <laughs> สวัสดีค่ะเออเออเออจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ บายบาย บายบาย ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย มา มา มาเลย มาเลย come on come on วันนี้วันนี้นอนไม่เต็มอิ่ม ไม่ค่อยจอย อืมเป็นไงล่ะ ปีนแล้วปีนแล้ว อือหือ ตากลมบล็อก <laughs> ตาเหมือนใครคะ ตาเหมือนใครคะ เหมือนคุณพ่อทุกส่วนค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ไปปีนไป ปีนไปลูก โอ้อันนั้นเลยเหรอแสนดีจะเอาอันนั้นเลยเหรอคะ โอ้แสนดีก็มีของตัวเองนี่ แสนดีมีของตัวเองไม่ใช่เหรอ สกปรกเปล่ายังไม่ได้ล้างเลยมือสกปรกนะ มือสกปรกนะอันนี้ไหม อันนี้ไหมโอ้โหสวยนะ มีน้องได้แล้ว อืมหัวหอมมากเลยใช้แชมพูอะไรคะ อือหือมันหอมมากเลยใช้แชมพูอะไรคะ แสนดีกินข้าวแล้วค่ะพี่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 กินข้าวหรือยังคะแสนดีกินไปตอนสี่โมงครึ่งนะ ปลายเดือนนี้แม่มีเพลงใหม่นะคะชื่อเพลงว่าแสนดี ฝากด้วยนะคะเออเจ้าของเจ้าของชื่อ ยืมชื่อก่อนแสนดีมันก็มีหลายความหมายนะทั้งแสนดีคนนี้ด้วย แล้วก็ หมายถึงคนที่แสนดีต่อใจแล้วก็หมายถึงว่า วันที่แสนดีสำหรับทุกคนคนที่แสนดีสำหรับ เราอะไรอย่างนี้ แสนดีมันก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าความหมายดีๆนะคะ ยืมชื่อมาก่อน อืม ขยันยืนจังเลย ดีมาก ยืนขาตรงด้วย อืม ใช่ ปลายเดือนนี้นะทุกคน ประมาณวันที่สามสิบหรือสามสิบเอ็ด เดือนนี้เดือนอะไรอะกรกฎาใช่ไหมคะ ฝากเพลงแม่ด้วย เมื่อวานแม่เพิ่งไปถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ภาพนิ่งมานะคะ ทุกคนจะได้ฟังเพลงความหมายดีๆ มอบให้ทุกคนเลย คือเพลงนี้ตั้งใจที่จะ เขาเรียกว่าทำเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อ เพื่อมอบให้กับคนรัก เพื่อมอบให้กับคนที่แสนดีที่อยู่ในใจอะไรอย่างนี้ อืม แล้วมันมีคำ เขาเรียกว่าคำเพราะๆอยู่ในนี้เยอะมากๆเลย ความหมายดีๆ สวัสดีพี่ค่ะ หน้าเหมือนปุกกิ๊กเหรอ ส่วนไหนคะ พี่ๆลองวิเคราะห์สิ ส่วนไหน ส่วนไหนเหมือนคุณปู่คะ อุ้ย เจ็บไหม เอ๊ะ แต่เอาเข้าปากไม่ได้นะลูก ไม่ได้นะ ไม่ได้นะคะ ขอดูหน้าหน่อย กำลังเล่นอยู่ ว้า อืม เหมือนปู่ไหมคะ ของชิ้นนี้ Limited Edition ทำขึ้นมาโดยเฉพาะ อ๋อ อันนี้นะ อันนี้นะ อันนี้คืออะไรคะ Toothpaste Toothpaste ยาสีฟันใช่ไหม เหมือนคุณพ่อ อาบน้ำแล้วสบายตัว สระหัวแล้วสบายผม ตัดเล็บให้มันกลมๆ ปากหอมหน้าดม พอหนูแปรงฟัน อาดิวดิวดิวเต้นให้พี่ดูแล้ว อาดิวดิวดิว อาดิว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  อาดิวดิวดิว อาดิวดิวดิว อาดิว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  จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปล ชะโอละเฮนอนเปลหลับไป ชะโอละเฮนอนเปลหลับไป ตอนนี้น้องเก้าเดือนแล้วค่ะ เหมือนปู่ใช่ไหม พ่อเอิร์ธก็เหมือนปู่ พ่อเอิร์ธเหมือนทั้งคุณปู่คุณย่าเลย หนูจะไปไหน หนูจะไปไหน อืม อือหือ ไป ไป อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ โอเคไหมคะ อ่า เก็บอันนี้นะ อันนี้มันเข้าปากได้ เก็บ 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 อันนี้กินไม่ได้ เราก็ต้องเก็บ เก็บ เก็บนะ อันนี้บาทไหมอันนี้บาทได้ไม่เอาไม่เอาอันนี้ได้ไหม อันนี้เล่นนี้ได้ไหมคะ หรือว่าเราจะเล่นอันนี้มา แป๊บหนึ่งนะพี่ๆนะ ฮึ อึ อึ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 มาแล้วมาแล้ว ชุดใหญ่ไฟกระพริบมาแล้วอืม ฮ่า โอเค มาแล้วค่ะ พี่พี่ทำอะไรกันอยู่คะวันนี้ไม่ขายกุ้ง <laughs> ขายกุ้งสี่วันเออทุกคนคิดถึงกุ้งหนูเหรอคะ
มีคนขายมีคนถาม
เออ
ไปไปข้างนอกก็ถามว่าขายกุ้งด้วยเหรอ
<laughs> ไปขายมาสี่วันค่ะทุกคนมันเป็นที่ไปขายเนี่ยมันเป็นงานแฟร์มันเป็นงานที่เออเขาเรียกว่า จัดขึ้นมาเพื่อที่จะบูมบรรทัดทองด้วยแหละเพราะว่าเอ่อที่ที่เวลาคนไปซื้อเขาก็จะได้คูปองส่วนลดที่จะแบบว่าไป ช้อปปิ้งร้านค้า ในบรรทัดทองอะไรอย่างนี้นะคะเปาไปขายมาสี่วัน ไปขายสี่วันไปขายกับน้องหมิวน้องหมิวเขมจิราค่ะน้องหมิวไม้ทองคำ คืออยากลองด้วยไงอยากลองแบบ เขาเรียกอะไร อยากลองขายกุ้งเพราะว่าบ้านน้องก็เป็นบ่อกุ้งอะไรอย่างนี้ก็เลยเอากุ้งมาแต่ว่ากุ้งเราก็คือแบบว่า
นี่ไง นี่ไง
ขับรถไปเอากันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะอืม จุดไฟก่อไฟทำเองทุกอย่างเลย
มามา มาจากบ่อแล้วมาเลยอะ
เออ
จากบ่อแล้วตรงมาเลย
มาจากบ่อแล้วตรงมาที่ที่งานเลยอะไรเงี้ยสนุกดีค่ะสนุกมันเหนื่อยมากแต่ก็สนุกมากๆค่ะ
เอ้ยไม่เก่งสิลูกเก่งทำไม
หมดแล้วมีอยู่สี่วันเองอยากไปอีก
อืม
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปอีก แม่น้องแสนดีใช่แล้วค่ะ ฮัลโหลสวัสดีพี่พี่ อืมอืม <laughs> ดูแสนดี ระวังหนีบมือนะ ค่อยๆนะคะโอเคไหม
นี่สักทีมันจะเป็นไรแล้ว
<laughs> ค่ะดูน้องหน่อย
เนี่ยดึงจนยานหมดแล้วเนี่ยอันนี้เนี่ย
น้องไหนคะน้องคนไหน
อันนี้ดึงจนมันยานหมดแล้วเนี่ยดูดิ
จริงเหรอ จริงเหรอ
เนี่ย
ที่จริงมันมันต้อง
มันตึงไง
หลายรอบหรือเปล่า
นี่ ดึงจนยานหมดแล้วเนี่ย
<laughs> แสนดีดึงจนยานน้องเหมือนพ่อมากๆทำไมมองมุมนี้แล้วแสนดีแก้มห้อยมากเลยนี่
ไปไปไปหน้านี้ อันนี้แสนดีเก่ง
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายทำไง
แสนดี นี่
มีพลัง แสนดีมีพลัง <laughs> ดูในจอนี่แบบว่าเอ้ยมีพลัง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 ทำไม
ยืด
ฮะ ปล่อยพลังเหรอคะลูก
อืม
อุ๊ย
ที่รัก
แสนดี อย่ามามั่วนิ่ม
คุณแม่
คุณ แม่ที่ไหนคุณแม่ไม่ใช่เสียงนี้คุณแม่ เน้นเน้นกลิ่น
อื
<laughs> ได้ยินเหรอพี่ๆได้ยินด้วยเหรอคะ
ม ดีคุณแม่ตดอะ
พี่ๆได้ยินเสียงไหม เล่นเบาๆค่ะลูกอู้ใจเย็นๆนะ
เมื่อกี้นี้ที่ ที่ ปล่อยพลังนี่คือปล่อยตดใช่ไหม
ปล่อยตดเบ่งอยู่ไง ปราด ใครตดคะใครตดยกมือขึ้น กิ้ว <laughs> อ๋อ
อืม
ดึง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  ดึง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  คุณปู่ไปถ่ายรายการค่ะคุณปู่ไปถ่ายรายการวันนี้น่า จะเป็น Face Off
ไม่ใช่
เหรอหัวท้ายอ่ะ
Goodbye
Goodbye อืม
ถ้าหอมลูกอย่างนี้เขาจะหาว่าเรา child abuse ไหม
คืออะไรอ่ะ
ล่วงละเมิดทางเพศเด็ก
ว้า หอม <laughs> หอมไม่ถึง <laughs> จะไปไหนคะอู้ยืนแล้วยืนแล้วยืนแล้ว
เก่งมาก
เก่งมากเอาเลยเอาเลย
ดึงเก่งมาก
พ่อจับไว้นะ
เก่งมากไม่ต้องจับหรอกไม่ต้องจับหรอก
พ่อจับไว้นะ เดี๋ยวมันลื่นเดี๋ยวมันลื่น
เก่งมากค่ะนี่จับนี้ไว้ไงจับไว้
เออเออนั่นแหละยึดไว้ยึดไว้เออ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 
เก่งมากไปเลยไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย <laughs> วิ่งไปเลย
<laughs>
กลับมากลับมากลับ มา
Long long way
กลับมากลับมา อีกทีดิ อ่ะพาจับ อ้าว หัวโขกเลย
อย่าทักอย่าทัก
อืม
โอ๊ย ทำไมนิ้วเหมือนแม่วะ นิ้วเท้า
เป็นบานจะ
นิ้วเท้า นิ้วเท้าเหมือนแม่เหรอ เอ้าค่ะไปยืนไปลูกอู้หนึ่งพันห้าร้อยสวัสดีค่ะ
ไปไปยืนไป
แสนดีจะโชว์ยืนแล้วนะ หนึ่งสองสาม
แทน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 แท
แท นแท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 
นแทนแทน
น แทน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 
อันนี้
แทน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  ปอสับอายุควันตาน้องเอ้ยพี่มามาเป็น อืมทำไมหัวคุณพ่อกิน กินทาน พ่อกินทาน
ไม่ใช่
เก่งใหญ่แล้วอู้สวัสดีค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อย
อันนี้ต้องยืนนะยืน ยืนยกหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม up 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 ลุกลุกลุก แสนดีเก้าเดือนแล้วค่ะ แสนดีเก้าเดือนแล้วค่ะพี่พี่เอาพ่อจับไว้พ่อจับไว้ หนูจะลุกแล้วนะ
She flies a long, long way to come to sing and play.
อือ อือ อึบ
Come on in and have some fun. Everyone is welcome here. We Hello.
อ่ะหนึ่งสองสามฮึบ ฮึบ ฮึบ เจ้านี้ใช่ไหม โดเรมีเลโด โดเรมีเลโด ขอบคุณค่ะ ฮัลโหล กบ กบ อบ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  สวัสดีค่ะน้องแสนดีสวัสดีค่ะ อ่ะแสนดีมื้อเย็นนี้ทานอะไรมื้อเย็นก็ยังเป็นเอ่อข้าวกับตับแล้วก็ฟักทองแล้วก็น้ำซุปค่ะ อืม ที่แสนดีชอบกินน้ำซุปนี่คือเป็นซุปธรรมชาติเลยนะไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะก็คือเป็นซุปผักแล้วก็มีพวก
กระดูกหมู
กระดูกหมูนะคะใส่อะไรอีกนะ